วันนี้เราใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ที่เรียกว่า อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ บอร์ดตัวนี้ก็สนับสนุนทั้ง Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth นะครับ รุ่นนี้ก็เป็น WEMOS D หนึ่ง MINI ESP สามสิบสอง ในครั้งแรกที่เราต่อบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง เข้ากับคอมพิวเตอร์ Windows ของเราอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ ก็อาจจำเป็นต้องอัปเดตไดรเวอร์สักหน่อย ให้เราเสียบ อี เอส พี สามสิบสอง เข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ไปที่ Device Manager นะครับ ตรงพอร์ต COM and แอล พี ที นะครับ ถ้าเราไม่เห็นคำว่า Silicon Lab ให้เราทำการอัปเดตไดรเวอร์ เลือกตรง Search Automatically นะครับ แล้วก็ติดตั้ง Driver สำหรับ อี เอส พี สามสิบสอง จากนั้นให้เปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาครับ ให้เราไปที่เมนูไฟล์ เลือก Preference ตรงช่อง Additional ยู อาร์ แอล ให้เราพิมพ์ลิงก์ที่เห็นนี้ลงไปนะครับ แล้วก็กดโอเค อีกนิดนึงนะครับ ให้เราเข้าไปที่เมนู Tools แล้วเลือก Board Manager ตรงช่องค้นหาให้เราพิมพ์คำว่า อี เอส พี สามสิบสอง แล้วกด Install เพื่อติดตั้ง อี เอส พี สามสิบสอง Package คราวนี้โปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ของเราก็จะสามารถอัปโหลดโค้ดลงบนบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็อาจจะลอง test บอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ด้วยการอัพโค้ดอะไรสักอย่างลงไป เช่นโค้ดตัวอย่างอย่าง Blink เราก็จะเห็นรายชื่อบอร์ดในตระกูล อี เอส พี สามสิบสอง ปรากฏอยู่ในเมนูบอร์ดของโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี โค้ดนี้นะครับก็จะทำให้ แอล อี ดี Built-in บนบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ของเรา ติด หนึ่ง วินาที ดับ หนึ่ง วินาที สลับกันไปนะครับ ตอนอัปโหลดโค้ดเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับสำหรับบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ใช้ได้